รายงานผลการดำเนินงาน โครงการเกษตรอาหารกลางวัน หลวงพ่อคูณปริสุทโธ โรงเรียนบ้านปอพาน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมา เขต 2 โรงเรียนบ้านปอพาน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 2 ตั้งอยู่หมู่ที่ 1 ตำบลทุ่งอรุณ อำเภอโชคชัย จังหวัดนครราชสีมา เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีจำนวนพื้นที่ทั้งหมด 7 ไร่ อยู่ในเขตบริการ บ้านปอพาน ตำบลทุ่งอรุณ มีนักเรียนทั้งหมด 254 คน ข้าราชการครูและบุคลากรทั้งสิ้นจำนวน 19 คน โรงเรียนบ้านปอพาน มุ่งเน้นการแก้ปัญหาเพื่อพัฒนาชีวิตความเป็นอยู่ของนักเรียนและชุมชน โดยเฉพาะในเรื่องอาหาร อาชีพ สิ่งแวดล้อม และการเกษตร ตามบริบทของชุมชน โดยได้กำหนดทิศทางการพัฒนาโรงเรียน ดังนี้ วิสัยทัศน์ จัดการศึกษาขั้นพื้นฐานให้กับผู้เรียนโดยทั่วถึง มีคุณธรรมนำความรู้ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา และชุมชนมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา เอกลักษณ์ของโรงเรียน โรงเรียนได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาเป็นหลักในการพัฒนาการศึกษา มุ่งเน้นให้นักเรียนเรียนรู้ตามหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยสอดแทรกการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในการจัดการเรียนรู้และการนำความรู้ที่ได้มาฝึกปฏิบัติ บูรณาการความรู้ รวมทั้งศาสตร์พระราชา และศาสตร์ภูมิปัญญาท้องถิ่น โรงเรียนบ้านปอพาน ได้มีการดำเนินการตามโครงการอาหารกลางวันหลวงพ่อคูณปริสุทโธ ซึ่งประกอบด้วยกิจกรรมกินดีอยู่ดี เพื่อการเกษตรอาหารกลางวัน โรงเรียนได้ตระหนักถึงความสำคัญในการพัฒนาความรู้และส่งเสริมทักษะทางการเกษตรของนักเรียน ให้สามารถนำไปใช้ได้ในชีวิตจริง จึงได้ดำเนินการกิจกรรมต่างๆ เพื่อเพิ่มพูนความรู้ทักษะทางการเกษตร เช่น กิจกรรมปลูกผักไฮโดรโปนิก กิจกรรมเพาะเห็ดนางฟ้า กิจกรรมเลี้ยงปลาดุกในกระชัง กิจกรรมเลี้ยงไข่พันไข่ และกิจกรรมทำปุ๋ยหมักอินทรีย์ เพื่อให้ดำเนินการถ่ายทอดความรู้จากรุ่นสู่รุ่นอย่างต่อเนื่อง การดำเนินการกิจกรรมทางการเกษตรของโรงเรียน ได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชน ในการให้ความรู้ วัสดุอุปกรณ์ เพื่อให้ฝึกปฏิบัติได้จริง จนเกิดเป็นแหล่งเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ให้กับนักเรียนในโรงเรียนและชุมชน โรงเรียนได้มีแผนผังในการดำเนินงานด้านกิจกรรมเกษตรของโรงเรียนเพื่ออาหารกลางวัน ดังนี้ กลุ่มอำนวยการบริหารงาน ได้แก่ นายไพวันขยายวงศ์ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านปอพาน พร้อมด้วย นางธัญพรศรีตาแสน รองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านปอพาน คณะครูและบุคลากรที่ปรึกษาโครงการและกิจกรรม ประกอบด้วย นายสุเมธถิ่นกระโทก นายวรายุทธหัตถรัชชัย และนายเทพพรเสียงดี การดำเนินกิจกรรม ประกอบด้วย กิจกรรมเลี้ยงไก่พันไข่ งบประมาณทั้งสิ้น 5,000 บาท กิจกรรมเลี้ยงปลาดุกในกระชัง งบประมาณทั้งสิ้น 11,000 บาท กิจกรรมเพาะเห็ดนางฟ้า งบประมาณทั้งสิ้น 3,000 บาท กิจกรรมปลูกผักไฮโดรโปนิก งบประมาณทั้งสิ้น 2,000 บาท รวมงบประมาณในการดำเนินงานจำนวน 21,000 บาท สรุปการดำเนินงานด้านงบประมาณรายกิจกรรม โครงการเลี้ยงไก่พันไข่ โรงเรียนได้จัดซื้อไก่พันไข่จำนวน 50 ตัว โดยเน้นให้นักเรียนได้ฝึกปฏิบัติ ให้อาหารไก่ เก็บไข่ไก่ และลงบันทึกประจำวัน ในส่วนของปัญหา เพื่อให้เกิดความรู้ทักษะ สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ และที่สำคัญ นักเรียนทุกคนได้รับประทานไข่ที่เกิดจากการเลี้ยงไข่พันไข่ของโรงเรียน กิจกรรมเลี้ยงปลาในกระชัง โรงเรียนได้ดำเนินการจัดซื้อพันธุ์ปลา และเน้นให้นักเรียนฝึกปฏิบัติในการเลี้ยงปลา ให้อาหารปลา และการจับปลานำมาประกอบอาหารกลางวัน มีการลงบันทึกประจำวัน ในเรื่องปัญหาและส่วนต่างๆที่จะดำเนินการ เพื่อให้เกิดความรู้และทักษะ สามารถนำไปใช้ประกอบอาชีพในชีวิตประจำวันได้ กิจกรรมเพาะเห็ดนางฟ้า โรงเรียนได้จัดทำโรงเรือนเพาะเห็ดนางฟ้า จัดซื้อก้อนเชื้อเห็ดนางฟ้าจำนวน 500 ก้อน โดยเน้นให้นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง ในการดูแลก้อนเชื้อเห็ด การรดน้ำ การเก็บผลผลิตมาประกอบอาหาร และการควบคุมอุณหภูมิ เพื่อผลผลิตที่ได้มาตรฐาน เพื่อให้นักเรียนเกิดความรู้ความสามารถ ทักษะ และสามารถใช้ในการประกอบอาชีพในอนาคตได้ โรงเรียนได้ดำเนินการจัดทำโรงเพาะปลูกผัก แปลงผัก ระบบน้ำ ระบบแรงดันน้ำ มีการตรวจสอบความเป็นกรดเป็นด่างของน้ำที่ใช้ในการเพาะปลูก การเก็บผลผลิตมาประกอบอาหาร มีการลงบันทึกประจำวัน ในการดำเนินการแก้ไขปัญหาในการเพาะปลูกผักไฮโดรโปนิก โดยสามารถนำความรู้มาใช้ในชีวิตประจำวันได้ ผลการดำเนินงาน โครงการเกษตรอาหารกลางวัน หลวงพ่อคูณปริสุทโธ โรงเรียนบ้านปอพาน โรงเรียนได้เป็นแหล่งเรียนรู้เชิงเกษตร โรงเรียนมีการจัดกิจกรรมแบบบูรณาการการเกษตร สู่การจัดการเรียนรู้ทุกกลุ่มสาระ นักเรียนเกิดการเรียนรู้ เกิดทักษะการปฏิบัติ มีการบวนการเรียนรู้แบบ Active Learning มีการต่อยอดแนะแนวการศึกษาต่อด้านอาชีพ และด้านการเกษตร โรงเรียนได้รับผลผลิตทางการเกษตรที่มีคุณภาพ ปลอดสารพิษ และนำมาประกอบอาหารกลางวันให้กับนักเรียน เพื่อให้นักเรียนเกิดภาวะทางโภชนาการที่ดี สมบูรณ์ แข็งแรง ขอขอบคุณ โครงการอาหารกลางวัน หลวงพ่อคูณปริสุทโธ และกองกิจการพลเรือนกองทัพภาคที่ 2 ค่ายสุรนารี